บอกว่าตัวนี้จะนิ่มกว่า
โดนทุบมายังดูเขียวอยู่เลย
เอางี้ได้ไหมพี่ ตัวนี้ไม่เกิน27.7ผมให้27.7เลย ตัวนี้ไม่ถึงหรอก
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ช่างเท่าไหร่ก็ได้ตัวนี้ไม่ถึงอยู่แล้วไม่ถึง 27.5ด้วย
เจเปิลมาเท่าไหร่
ไม่ถึง
เจเปิลมาเท่าไหร่
27.5เอาผมอ่ะให้เฮียเบิร์ตเถอะ
ไอตัวเนี้ยต้องมี27.5อยู่แล้วเพราะตัวมันยาว
ไม่ถึงพี่
ไม่อย่างนี้ได้ไหมสมมติเรากำหนดสองตัว
เปิ้ลนะครับ ครับผม
อย่างเปิ้ลว่า
ของผมไม่เกินอยู่แล้ว
สมมติเปิ้ล 7.2
ไม่เกิน7.2 อยู่แล้ว
นี่ 7.7
.77ผมครึ่งขีดเลย
แล้วมันเลี้ยงเกิดมันขึ้นมาอีกมิลนึงผมก็เสียแสนนึงอะเด็กคือไก่เนี่ยเจเปิ้ลเข้าใจป่ะเราเลี้ยง1
ใช่
เดือนเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องมามิล2 มิล อย่างเงี้ย
คือ ไก่ดูแล้วคู่นี้ถ้าตีกันก็คงตีแค่ไฟนี้ไฟนี้แหละก็คือต้อง
เอาผมว่าขนหลังหมดแล้วผมตีต่อไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่
หมดตัว
ว่าใครจะแพ้ชนะแหละแต่คือว่าเปิ้ลก็เอาแบบว่ายัง
ขนหมดแล้วอ่ะ ใช่
คือเปิ้ลน่ะเปิ้ลช่างไม่เกิน27.2ให้เลยน่ะเพราะว่าเปิ้ลไม่เกินอยู่แล้วแต่ตัวนี้ขอแค่ช่างไม่เกิน 27.7
ไม่ใช่ผมเสียช่วงเซเปิลและตัวนี้มันเป็นตัวแชมป์
ช่วงมันไม่เยอะพี่ช่วงมันไม่เยอะ เพราะว่าถ้าของเปิ้ลไม่ถึงจะ27.5เปิ้ล27.2อ่ะ27.2แล้ว
มันตัวยาวอะเรามันช่วงดีกว่าเราอะ
เปิ้ลแบกไป เปิ้ลก็ให้ครึ่งขีดเอา เปิ้ลยังเสียครึ่งขีดอยู่เลยนั่น
ครึ่งขีดแต่แชมป์เงินล้าน
โอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นดิพี่
นี่เซเปิลหลุดจากตัวนี้ไม่มีใครกล้าตีตัวนี้แล้วดังจะตายตอนนี้ในประเทศไทย
มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยเนี่ย
ชนใหญ่
มันชนใหญ่ไอเรามันชนหมอบอะดิ ยังไงผมก็โดนแหละตีอยู่แล้ว
อย่างอันนี้ก็เยอะแล้วพี่ครึ่งขีดนี่ก็เยอะแล้วนะ ไก่ตีกันหลายบาท นี่มันถ้าปล่อยไปเลยเนี่ยตัวนั้นหลุดเยอะเลยพี่
มันจะไปสามยังไงวะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับไก่ตัวแค่นี้ถ้ามันอ้วนวันนี้มันก็บินไม่ได้แล้ว
ไม่นี่ก็เผื่อเยอะแล้วนะอย่างมุ้ยพ่อผมช่างให้2ตัวด้วยนะผมไม่ได้ช่างตัวเดียวนะผมไม่ได้เอาเปรียบนะผมพูดเป็นมุมกลางนะพี่เบิร์ตเนาะ
ครับ ครับ
เปิ้ลก็ยอมช่างให้ตัวนี้ช่างให้ตัวนี้ช่างเยอะกว่าครึ่งขีดแล้วอ่ะ
สมมติอีกขยับอีกทีนึง ไอ้ที่ 73
มันไปไม่ถึงอยู่แล้วมัน27 แหละ
เอาไปรู้แต่ว่าให้นี่8เลย
มันไม่ถึง 8เป็นไปไม่ได้เฮียของผมไม่ถึง
ไม่ถึง
มันไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงแต่หลวมๆไว้เลย
ทีนี้เลี้ยงเนี่ยผมคือเรากลัวมันจะขึ้นมิลของนี่ วันก่อนเนี่ยผมตีเนี่ยมา 27.4 แต่เลี้ยงเนี่ยต้องมี2 มิลเดือนหนึ่งอย่าลืมนะเราตีกัน4 อาทิตย์นะเสร็จเปิ้ลของเสร็จเปิ้ลก็ต้องขึ้นอีกครึ่งขีด ตรงๆแล้วเลี้ยงไก่เชิงมาด้วยกัน
ครับ เข้าใจ
อ่ะตรงเนี้ย
เพราะเอางี้ก็ได้พี่เบิร์ตเปิ้ลง่ายๆตัวนี้ช่างไม่เกิน2.8 โล
เอาได้อย่างนั้นเราไม่เกิน
ตัวนี้มันไม่มีทางหรอกเอาช่าง2ตัวไม่เกิน2.8 โลตัวนี้ไม่ถึงอยู่แล้ว
โอเค
ตัวนี้มันไม่ถึง2.75ด้วย
ได้
แต่ถ้าปล่อยมาก็มันก็ไม่เกินนี้หรอก
ก็โอเพนไปเลยอย่างนั้น
ครับโอเพนก็ไม่เกินทั้ง2ตัวไม่เกิน2.8 โล
โอเค
โอเค
เจอเท่ากัน
ถ้างั้นได้แต่ถ้าเปรียบนานอย่างเงี้ย
มันเปรียบนานและไก่เชิงเลี้ยงมันโต6 ยก
เปรียบนาน อันไหนครับเอาได้เสียเลยแหละครับ
ได้เสียเลย 8
ครับ เอา8ยกเลยเงี้ยเผื่อไว้เลย
8 เลย
8
เท่าไหร่
เดี๋ยวยังไงก็ต้องเพิ่มกันอยู่แล้วพี่เบิร์ตก็
ตีไปข้าง5 ล้าน
5 ล้านก่อน
เอาตามละ
5 ล้าน
ตามนั้น
5 ล้านข้างละ5 ล้าน เอาไปจัดไป ต่อเท่าไหร่เฮียเท่ากันนะ
เท่ากัน
สี่รอบเท่ากันไป
อุ้ยไม่ 1,400โหดไปพี่เบิร์ด
เท่ากันจริงนะ สี่รอบเท่ากันเลยยาวพอกันมันยาวเท่ากัน
โหดไป มัน1,400ไม่ได้ตอนตัวนั้นนะ
ไม่แต่เปิ้ลก็ยาวแหละเหมือนกันก็
ผมยังไม่ได้จับเดือยแล้วทานเดือยก่อน
เอา พันเท่ากันไปเลยสี่รอบ
เอาลูกก่อนเราจะเอาไง
เดี๋ยว
เหมือนกัน
โอ้ยตัวนี้แหลมกว่า
ไม่แหลมโอ้โหของพี่แหลมเปียบเลย
ตรงนะครับ ตรงกันแล้วนะครับ
พอกัน ห้ารอบไป
โอ้ยห้าไม่ได้ 1,600ครับตามเดือยคุยตามเดือยครับ
สี่รอบเท่ากัน
คุยตามเดือยยัง
เอางี้เอาห้าเท่ากัน
ไม่
ห้าเท่ากัน
คุยตามเดือยเลยแหละครับพี่เบิร์ต
มันก็เดือยประมาณ5 รอบเท่ากันนะ
1,600นั่นแหละ6-6เหมือนกันเพราะว่าเดือยมันเท่ากัน
6 ก็ 6
แต่ข้างหนึ่งผมยังไม่แหลมเท่าพี่เบิร์ตเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร ต่อให้มั่งเนี่ยตัวแชมป์แหม
โอ้พี่เบิร์ตก็พูดไป